โอ้โห ลุงบ่าวมาเป็นพวงเลยจ้ะทุกคน โอ้โห สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ลุงบ่าวสาวปูทุกคนนะคะวันนี้เรามากันที่อะไรนะลุงเกาะแพนะวันนี้เรามาตกปลากันที่เกาะแพจ้ะทุกคนมีเรือลุงบ่าวลำหนึ่งแล้วก็มีเรือ ของ ของเขามาตกปลาใกล้ๆอยู่คนหนึ่งนะ นี่วันนี้เราล่องเรือมาไกลสักหน่อยเรามาเกาะแพนะคะเพราะว่าวันนี้ไม่มีคลื่น เราเอาเรือเล็กออกได้นะคะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะว่าจะได้ปลาอะไรบ้าง นี่ลุงบ่าวได้ตัวใหญ่เลยจ้าเก๋ามันเก๋ามัน เก๋ามันลุงบ่าวจ้า วันนี้เรามาตกกันไกลหน่อยนะ มากันที่เกาะแพจ้ะทุกคน ได้มาอีกแล้วจ้าเก๋ามันอีกแล้วนะ ของลุงบ่าว อู้หมานมากหมานมากเลยจ้า โอ้โห ลุงบ่าวมาเป็นพวงเลยจ้ะทุกคนโอ้โห ปลาเก๋าตัวใหญ่สองตัวเลยนะ โอ้ย ได้สองตัวเลยนะ
ตาตรงตัวเลยจับ
หมานหมานเลยจ้ะ
ไอ้ยา ไอ้ยา กดออกยาก
ลุงบ่าวว่าตัวใหญ่มันไม่ใช่ตัวใหญ่ขนาดนั้นนะเพราะว่ามันมาสองตัวมันเลยหนัก
อ่า โอ้ยตัวนี้โก้แล้วนี่ตอนนี้ อ่า
ของมันตัวใหญ่
ตัวนี้กดยากโอ้ช่วงตาเม็ดมันช่วงตัวเลย เลือดเจือนะ
อุ้ย
ว่าเบ็ดมันช่วงตามันโค้งมือ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยปลาอะไรจ๊ะ ปลาลูกทัดนะลุงบ่าวอุ้ยตกพอดี <laughs> อุ้ยมาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วจ้า ปลาอะไรมาลุ้นกันปลาอะไรมาลุ้นกัน อุ้ยปลาเก๋าจ้ะทุกคนปลาเก๋าลายเสือ เห็นมาแต่ไกลเก๋าลายเสือนะคะ นี่เลยจ้าผลงานการตกปลาของลุงบ่าวกับสาวปูในวันนี้นะคะได้ปลาเก๋าตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ